สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางสูตรของหลานนะคะ ทุกคนเป็นแนวทางฮานอยนะคะฮานอยเข้าเน้นๆแขนๆเลยเนาะโอ้ดีใจด้วยกับ เอฟ ซี ที่ได้พอปังกันไหมนะคะ ก็ลองดูเด้อมีสูตรแอดแล้วก็สูตรหลานนะคะ อันนี้นะคะ มีสูตรแอดและสูตรหลานสูตรแอดนี่จะปล่อยตั้งแต่เช้าเลยนะคะ ใครที่ไม่เห็นคลิปแอดนะคะ เพราะว่าแอดนี่จะปล่อยเป็นคลิปแรกของวันเลยนะคะฮานอยนี่จะฝนตกแดดออกยังไงฮานอยก็ต้องปล่อยคลิปแรกนะคะ ของวันถ้าไม่มีก็แสดงว่าไม่ไม่ไม่มาแล้วนะคะ วันนั้นนะคะ ถ้าฮานอยไม่ลงคลิปแรกนะคะ ของวัน ถ้าเป็นของแอดนะคะ ถ้าเป็นของแอดเนาะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอนะคะ เพื่อเป็นแนวทางนะคะโปรดใช้จักรยานในการรับชมเยอะๆนะคะ ช่องนี้เนาะอ้าวพิเศษเน้นๆเลยนะคะ ดีใจด้วยนะคะ โอ้ยสื่นใจอีซอยนักมาสั่นได้หน่อยสองหน่อยก็ถอยนะคะ ทุกคนได้หน่อยสองหน่อยก็ถอย แต่ว่าสายวินนี่ปังปุริเย่เลยเนาะได้หน่อยสองหน่อยสายวินนี่ลองดูเด้อแต่ว่าถ้าสายเจาะสายลูดนะคะหน่อยสองหน่อยก็ถอยได้นะคะ ถอยได้ถ้าได้ตั้งแต่เนิ่นๆนะคะ ได้ตั้งแต่เนิ่นๆนี่แนะนำให้ถอยเลยนะคะ เพราะมันไม่มีใครได้ได้ทุกรอบหรอกนะคะ ไม่มีใครได้ทุกรอบมาทุกรอบนะคะ แนวทางเนาะทุกคนเนาะฮานอยมันยิ่งเป็นระบบไอ้นี่นะคะ เป็นระบบอันเขาเอิ่นอีหยังก็เฮอมันหมุนไว้แล้วนะ <laughs> มันหมุนไว้แล้วหรือเปล่านะคะ เออ มันเป็นระบบอันนี้นะแม่มันหมุนไว้แล้วว่าจังมันล็อกกินเฮาเนาะเออแต่บางครั้งบางครานะคะ มันก็สูตรเนาะก็ดวงนะคะ ถึงเขาหลอกว่าติ <laughs> หูทั้งหูก็ยังไปเนาะเฮาเนาะโอ้ยมันอดใจบ่ได้ค่ะ ก็ลองดูนะคะ ลองดูบางครั้งก็โดนเต็มๆนะคะ ถือกินเต็มๆค่ะ บางครั้งก็ได้เฮกันยกช่องนะคะ ลองดูเด้อมาดูนะคะห้าเข้าอะไรบ้างนะคะห้าเข้าเน้นๆเลยนะคะ พิเศษนะคะ ดีใจด้วยสองห้าตรงๆเลย เสียดายนะคะ ที่ไม่มีห้าสองห้านางมีเก้าสองห้านะคะแปดสองห้าคือมีทุกสองห้านะคะ ยกเว้นนะคะสองเออสองเออห้าสองห้าเนาะมาหามดีค่ะจ่าเนี่ยหามเบิ้ลนะคะสามศูนย์หนึ่งนะคะโอ้ยแต่เสียดายเนาะเอานางเจาะเข้าอะไรบ้างนะคะ เจาะเข้าสองหนึ่งค่ะสองหนึ่งนอยกิจนะคะสองห้าพิเศษนี่เน้นๆเลยนะคะ แต่ว่าสองเจ็ดไม่ได้สามเจ็ดไม่ได้นะคะสองห้าเดินดีค่ะสองห้านะคะ ใครไปสองห้านี้ได้หลายนอยเลยนะคะสองห้าเนาะเก้าสองห้าตัวเด่นของนางคือเก้าสองห้านะคะ สายวิ่งสายลูดนะคะ สายวิ่งสายลูดพี่นี่พิจารณากันเลยเอาเลยเนาะใครชอบเก้าไปเก้าใครชอบสองไปสองใครชอบห้าไปห้าประมาณนี้นะคะ อันนี้มีหกสี่เจ็ดนะคะหกสี่เจ็ดมันมาเก้าสี่เจ็ดนะคะ ตามนี้เลยนะคะ กาชาตินะคะ กาชาติศูนย์สองเก้าแปดในกาชาติก็ยังเหนียวนะคะ เกือบแตกสามตัวนะคะ นางให้เก้าแปดเจ็ดนะคะ มันออกเก้าแปดเก้านะคะ ออกห้ามดีคักเนาะถ้าตารางนะคะ ถ้าตารางก็จะได้กี่ตัวได้ห้าสองห้าได้ ห้าสองห้าได้เก้าแปดเก้า เนาะ ไม่มีหกนะคะไม่มีหกไม่มีศูนย์นะคะแต่เข้าเน้นๆนะคะได้เน้นๆนอยพิเศษนี่ก็ถอยได้แล้วค่ะถอยได้แล้วนะคะถอยถอยเป็นแอดแอดสิถอยตั้งแต่น้อยกิจ <laughs> โอ้แต่ถ้าถอยนอยกิจนี่เสียดายเลยนะคะถ้าถอยตั้งแต่นอยกิจนอยกาชาดนะคะแต่ก็ถือว่ามาไวค่ะมาไวก็ดีแล้วค่ะได้ไวนะคะได้ไวดีกว่าโอ้มาได้รอบสุดท้ายทุนมืดเลยแอดว่าสัน <laughs> ทุนมืดละแอดว่าสันเออมันมาหน่อยแรกๆอย่างเงี้ยดีแล้วค่ะได้แล้วเขาก็เปิดอาลาดโบกมือบายบายเลยไปเลยเด้อว่าสันจะมือว่าสันมือนี่คอยได้แล้วมาหมาสองหัวประมาณนั้นเนาะจ้ะเนาะนี่ละค่ะเขาจะเอิ้นว่าคนฉลาดไปเนาะค่ะเนาะ แต่บางครั้งเราก็ติดลมเด้ติดลมนะคะเราต้องไปให้เป็นค่ะทุกคนไปให้เป็นนะคะเราต้องเป็นการลงทุนทุกการลงทุนมีความเสี่ยงนะคะเราต้องเป็นนักลงทุนนะคะ เราต้องเป็นนักลงทุนนะคะอันนี้นะคะอันนี้แอดก็เขียนสลับกันเนาะ มันต้องเป็นหกเก้าสองนะคะเออสร้างมันเถอะ มันกับตัวเด่นคือกันหั่นละค่ะหกเก้าสองนะคะหกเก้าสองนะคะทุกคนหกเก้าสองเดี๋ยวสิว่าคือบ่เอาหกขึ้นมันเป็นหกเก้าสองนะคะทุกคนหกเก้าสองนะคะใครชอบหกไปหกใครชอบเก้าไปเก้าใครชอบสองไปสองนะคะนางให้นะคะเก้าสองนะคะตัวเจาะสองตัวเนาะเม็ดเดียวให้สองนะคะเก้าสอง หกเก้า สองหกแล้วก็สองหนึ่งนะคะตัวเน้นนะคะตัวเน้นสองตัวอยู่ที่เก้าสองแล้วก็หกเก้านะคะสามตัวนะคะหกเก้าสอง หกเก้าหนึ่ง หกแปดสอง สองหนึ่งสี่นะคะตัวเน้นสามตัวนะคะอยู่ที่หกเก้าสอง หกเก้าหนึ่งนะคะวินนะคะหกหนึ่งเก้า สองสี่แปดห้านะคะหกหนึ่งเก้า สองสี่แปดห้าอันนี้สายวินนะคะช่วยกันดูหน่อยเด้อค่ะทุกคนท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังช่วยแอดดูหน่อยนะคะมีตัวไหนเขียนซ้ำเขียนนี่ตาไล่ <laughs> ตาไล่เด้ค่ะห่วย เอาตัวรองนะคะจะเป็นสองห้า สองแปด เก้าห้า เก้าแปดนะคะตัวเน้นตัวเจาะอยู่ที่สองห้า สองแปดนะคะทุกคนสองห้า สองแปดนี่คือตัวเน้นของสองตัวนะคะ มาดูสามตัวนะคะห้าเก้าสอง ห้าแปดสอง ห้าเก้าหนึ่ง เก้าแปดสองนะคะตัวเน้นนะคะตัวเน้นชุดสามตัวอยู่ที่ห้าเก้าสองแล้วก็ห้าแปดสองนะคะ เผื่อมีตัวไหนแอดเขียนพงเขียนผิดนะคะทักได้นะคะทักได้ทักดูได้นะคะทุกคนถ้าแอดเห็นคอมเมนต์แอดก็จะตอบให้นะคะถ้าไม่เห็นก็กลับขอโทษขออภัยเด้อเพราะบางครั้งไม่ได้เห็นทุกคอมเมนต์นะคะเห็นอยู่ว่าแสดงความคิดเห็นแต่ว่าไม่เห็นคอมเมนต์นะคะก็ตอบช้าหน่อยนะคะช่วงนี้นะคะเป็นช่วงเออเป็นช่วงเออช่วงอันนี้เด้เจริญเติบโตค่ะกินอิ่มนอนหลับฝันดีนะคะ <laughs> มาดูกันนะคะตัวแถมเก้าหนึ่ง เก้าหนึ่งสี่นะคะหกห้า หกห้าสองนะคะหกแปด หกแปดหนึ่งแล้วก็หกหนึ่ง หกหนึ่งสี่ค่ะอ้าวใครชอบของร้านจัดของร้านใครชอบของแอดจัดของแอดนะคะของร้านนี่จะลงให้ไม่เกินเที่ยงนะคะจะลงให้ไม่เกินเที่ยงเลยนะคะฮานอยสูตรร้านนะคะลองดูเด้อช่องของแอดนี่จะมีฮานอยมีเอ่อหวยหุ้นนะคะหุ้นนี่ไปได้ทุกหุ้นเลยนะคะมีหุ้นนะคะมี ลาวพัฒนามีรัฐบาลไทยนะคะ รัฐบาลไทยส่วนมากนะคะ จะลงให้เสาร์อาทิตย์นะคะ สรุปล่างสูตรของแอดแอดก็สรุปไปแล้วนะคะ สรุปล่างฟันแล้วค่ะ ฟันแขนแขนไปแล้วไปดูเด้อ ไปดูเอานะคะ ไม่เห็นคลิปไหนก็ถามได้นะคะ เดี๋ยวแอดหาหาดูคลิปให้นะคะ บางครั้งแอดไม่เห็นคลิปแอดก็จะอัดให้ใหม่นะคะ เพราะว่าบางครั้งแอดก็หาไม่เจอเหมือนกันนะคะ มันหลาย <laughs> หลายตาคือกันเลยค่อย ได้ตาคือกันนะคะ เอาลองลองดูเด้อหวยมันบ่หลายคลิปดอกค่ะร้อยกว่าคลิปนึงแต่ละมื้อแต่ละเดลงร้อยกว่าคลิปนึงจ้ะอ้าว <laughs> เอฟ ซี ว่าเลขฟงเลขฝันหมู่น่ะเอาเลขฝันบ่ลงก็บ่ได้เด้บ่ลงก็บ่ได้เด้เผื่อฝันออกมาแล้วโอ๊ยข่อยฝันตัวนั้นตัวนี้ว่าซั่น เอฟ ซี สิด่าหัวข่อยไปแอดก็ถ้าถ้าส่วนมากถ้าฝันไม่เป็นตัวเลขนะคะแอดก็ลงไม่ค่อยได้ลงนะคะ เพราะว่าแอดแปลไม่เป็นนะคะทุกคน เอฟ ซี ว่าอันบางครั้งก็จำไม่ได้นะคะ บางครั้งก็ลืม แต่ส่วนมาก เอฟ ซี ก็ไปแปลเอานะคะ ไปแปลเอาแต่ว่าฝันบ่เป็นตัวเลขมันสิเป็นแนวไหนฝันทั่วทีทั่วเดียนนะ เอฟ ซี แฮ่งจ๋อตั้งแต่ฝันเอดนอนหลายฝันหลายค่ะ กินหลายนะคะ กินเยอะนะคะ นอนหลายฝันหลายแม่นความเขาเจ้าว่าอีหลีนอนเยอะฝันเยอะเพิ่นว่า เอ้าหมดมื้อหมดเว็นเนาะมีแต่นอนก็ฝันหมดมื้อเอานี่นะคะ ทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ลาไปก่อนเด้อขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ มีโชคมีชัยกันค่ะทุกคนสามตัวแตกสี่ตัวแตกก็ว่ากันไปนะคะ มีใครเคยแตกฮานอยสี่ตัวไหมเนี่ย <laughs> แตกยากเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีจ้า